จะเก็บไหล่เสื้อตัวนี้นะ อาการก็คือคอลึกเกินไปนะ เวลาลูกค้าใส่เนี่ย คอตรงนี้ลึกเกินไป ก็เลยมาจับตรงที่ไหล่ลูกค้า ลูกค้าก็บอกว่าโอเค ก็เลยจะเก็บตรงนี้เนาะ ทีนี้เพื่อนๆมาดูนะว่าวิธีการเย็บเขาเย็บมาแบบไหนเนาะ ตัวนี้เขาเย็บแบบอมมานะ เราก็ขีดไว้แล้วเราก็เย็บ หนึ่งครั้งตรงนี้ก่อน เย็บไว้ให้เรารู้ว่าเราจะเย็บเข้าแค่ตรงไหน เป็นคร่าวๆประมาณนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็จะ ล้วงออกมา นี่เราทำตามขั้นตอนเดิมของเขานะ เนี่ย กลับออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะว่าจะแก้ไขแบบไหน ถ้าเจอเสื้อลักษณะแบบนี้นะคะ ดูอาการตอนลูกค้าใส่ พอเราออกก็จะเห็นอีกชิ้นหนึ่งแบบนี้ใช่ไหม เราก็ดึงมาเลยนะ ดึงมาเลย พอเราเลาะเสร็จแล้วเราก็จะ ไปดูนะว่าด้ายที่เราเย็บไว้เนี่ยอยู่ตรงไหนเนาะ เอาสัมผัสเอานะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ทีนี้เราก็จับ ชิ้นนี้นะ พับลงไปแบบนี้นะคะ เหมือนเดิม แล้วก็เอาชิ้นในเนี่ยให้ชนตรงนี้ แล้วเราก็เย็บเลย เย็บเอียงนิดๆนะ เพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าใส่เขาจะได้แนบ ตรงนี้เป็นเส้นไหล่จะได้แนบไหล่นะคะ ตรงนี้เราดึงนะคะ ดึงด้านบนให้ตึงๆนะคะ เพราะว่าชิ้นล่างเนี่ยเขาเล็กกว่า เราก็จะดึงให้ตึงๆ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ชิ้นล่างเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ อยู่ประมาณตรงนี้ เนี่ย เราเอามือสัมผัสดูจะเจอนะ แล้วเราก็หมุนนะคะ ปักเข็มไว้ แล้วเราก็หมุนแบบนี้ หมุนมาเย็บเส้นรักแร้ลงมา ตัดเหลือไว้ให้ใหญ่หน่อยนะ เผื่อเราจับลูกค้าผิดนะคะ ดึงกลับออกมา จะเห็นรอยเย็บที่เราเย็บไว้ครั้งแรกใช่ไหมมันก็เลาะออก พอเราเย็บตรงไหล่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะตัวนี้ก็เป็นคอวีป้ายนะคะ ข้างหนึ่งเป็นสายเดี่ยวนะคะ ข้างหนึ่งเป็นมีแขน ทีนี้เรามาดูตรงรักแร้นะ ถ้าหากว่าเราเก็บไหล่เยอะเกินไปรักแร้เนี่ยจะชนใต้แขนของลูกค้ามากเกินไป เราก็ ต้องดู แต่ตัวนี้ลูกค้าบอกว่า ไม่ชนใส่ได้แต่เพื่อความไม่ประมาท เราก็ต้องมาคว้านใต้รักแร้ให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้ตะเข็บข้างนะคะเขาก็ใช้ห่อมาแบบนี้นะ เย็บก่อนข้างหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้มาตลบแบบนี้นะคะ เราไม่ทำแบบเขาก็ได้นะ เนี่ย เราเลาะอ้าออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เขามีงานแต่งกันเยอะ เขาก็จะมีชุดแบบนี้มาแก้เยอะนะคะ เอาด่วนเอาด่วน หลังจากที่เราเลาะตะเข็บข้างเปิดออกมาแล้วใช่ไหมเราก็จะเย็บต่ำลงไปอีก อันนี้เราจะเอาลงเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราแต่ตัวนี้เราลงแค่ ครึ่งนิ้ว เย็บโค้งมาเลยนะคะ โค้ง มาหายวงแขนเดิมแบบนี้ เจียนออก คลิป เป็นส่วนโค้งแบบนี้เราต้องขีบ เย็บได้ข้างหนึ่งเราก็เอาอีกข้างหนึ่งมาเช็ดแบบนี้ จากนั้นเราก็เปิด ล้วงออกมา แล้วเราก็เย็บ ตรงที่เราขีด เย็บล้มตะเข็บหรือการปิ้น การปิ้นเสร็จแล้วเราก็มาจับดูแบบนี้นะ ตรงนี้นะ เห็นไหมคะ ให้ตะเข็บตรงกัน เราไม่เข้าอมแบบเขาแล้วนะ เราเข้าใหม่นะ แล้วเราก็เย็บนะคะ เย็บเส้นเดิม เพราะลูกค้าไม่ได้เก็บอกนะคะ แค่เราคว้านวงแขน หลังจากนั้นเราแบะตะเข็บตรงนี้ แล้วก็ พับลงไปนะคะ แบบนี้นะเขาก็จะปิดรอยที่เราเลาะ ตรงนี้ก็จะเรียบวงแขนนะ ทำแบบนี้นะ เย็บล็อกไว้ด้วยพับลงมาแบบนี้ ลักษณะคล้ายกันกับเมื่อกี้แต่ของเราจะเรียบกว่า เนี่ย ของเราจะแบนเรียบกว่าตรงนี้นะคะ ลูกค้าใส่จะไม่เจ็บนะ จะแบนกว่า ตอนที่เรายังไม่ได้แก้ นี่เราก็จะเพิ่มวงแขนลงมาอีกประมาณครึ่งนิ้วนะ ถ้าหากว่ามันชนรักแร้เราลงได้อีกนะ ถ้าหากว่ามันชนอีกเราก็ลงไปอีกนะคว้านลงไปอีก เพราะว่าสาบยังเหลือเยอะเนี่ยเราคว้านลงมาได้ถึงนี่เลยนะ ไม่ต้องกลัว เสร็จแล้วได้ประมาณนี้แหละจ้า